เอาดิ เฮ้ย อยู่ดี Discord กูก็เสียงหายไปเลย Shader กูยังไม่ได้ลงอ่ะ เป็นแต่ของกูกูยังไม่ได้ลงเองเลยเฮีย
ต้องเอาให้ตรงกับเวอร์ชันด้วยใช่ไหม
อ่าใช่
อืม
ไม่ถ้า
เราเล่น
อันอันนี้ mod ปะสรุป
ไม่ไม่ได้หมดไม่ได้หมด
งั้นเดี๋ยวกูเปลี่ยนแป๊บนึง
เพราะว่าเดี๋ยวหมดเดี๋ยวเราไปเล่นตอนใกล้ๆนั่นเนี่ยใกล้ๆจะลงไลน์
สรุปเวอร์ชันไหน
อันอันที่เล่นเมื่อวานอะ
ยี่สิบจุดหนึ่ง
เออ มี shader ไหนน่าสนใจบ้างวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะเอา shader ใช่ไหม
เออ
shader กูไม่รู้อ่ะอันไหนน่าสนใจ
เจออันหนึ่งแล้วอะ กูดู เออนี่นี่เดี๋ยวกูส่งให้พวกมึงเอาปะพวกมึงสนใจปะได้ครับ
อันไหน
แต่จริงๆกูแชร์จอให้มึงดูเลยก็ได้นี่หว่าไอ้เหี้ย